สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระประทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการร่วมทำบุญทอดพระป่าการกุศล ในงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ ห้าสิบ ปี พระปัญญาวิสุทธิโมลี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุทธและผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโพนงาม ตำบลคูใหญ่หมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางสาววันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ในงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ ห้าสิบ ปี พระปัญญาวิสุทธิโมลี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุทธและผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโพนงาม ตำบลคูใยหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา สมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายพาโชคพงพาณิชย์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์จำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดทำโครงการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ในประเทศ สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นางมาลีตั้งศิลป์ประธานกรรมการโรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่าและประธานกรรมการมูลนิธิตั้งศิลป์อุปถัมภ์นำคณะผู้บริหารโรงแรมและคณะผู้บริหารมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอสนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง นางสาวสุชาดากุลตันติกรผู้จัดการบริษัท Act Now Children's Consulting จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารกลางวันค่านมกล่องตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่นักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานบริษัทดอกบัวคู่จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ของบริษัทเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยพระราชทานแก่ผู้ป่วยและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า และพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง นายชัยทัศน์แซ่ตั้งกรรมการผู้จัดการบริษัทชัยการคอนซัลติ้งจำกัดและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง นางจรวยพรพัฒน์ลีสมสิริประธานบริหารบริษัทในเครืออนันตพันธ์กรุ๊ปและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สาม นายวรการจงพิพัฒนสุขกรรมการมูลนิธิเริงชัยสุริมาศจงพิพัฒนสุขและคณะผู้บริหารบริษัทสำนักพิมพ์วัฒนาพาณิชย์จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้ได้รับพระราชทานรางวัลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม สาขาการแพทย์ได้แก่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์วาเลนติน ฟูสเตอร์ สหรัฐอเมริกา มีผลงานสำคัญในการศึกษาวิจัยบทบาทของเกล็ดเลือดในกระบวนการเกิดการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงประโยชน์ของการให้ยาต้านเกล็ดเลือดในการป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด ช่วยทำให้อัตราการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตในผู้ป่วยลดลง สาขาการสาธารณสุขได้แก่นายแพทย์เบอร์นาร์ด พีคู สาธารณรัฐฝรั่งเศส มีผลงานสำคัญในการจัดตั้งองค์กรจัดหายาสำหรับโรคที่ถูกละเลย เพื่อพัฒนาการรักษาที่ปลอดภัย ลดอัตราการเสียชีวิต และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชากรนับล้านคนทั่วโลก ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาการแพทย์ได้แก่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์กอตริน กอริโก สหรัฐอเมริกา และศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ดรูไวส์แมน สหรัฐอเมริกา ที่ร่วมกันศึกษาค้นคว้าวิจัย วิธีการนำ Messenger อาร์ เอ็น เอ หรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาใช้ในการแพทย์ ทำให้เกิดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด Messenger อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเป็นวัคซีนที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอบสนองกับการระบาด เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัย และชีวิตผู้ป่วยทั่วโลก ส่วนศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปีเตอร์ คาริส แคนาดา เป็นผู้บุกเบิกงานด้านอนุภาคไขมัน ปิลิตนาโนพาร์ติเคิล ซึ่งมีการใช้ในทางการแพทย์ จนพัฒนาสู่การผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า และโรคอื่นๆในอนาคต ก่อประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ทั่วโลก โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสแสดงความนิยมชื่นชมกับผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลทั้งห้าคน ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานอันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยและชีวิตมนุษย์อย่างไพศาล รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในวาระหนึ่งร้อยปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อส่งเสริมสนับสนุนผู้บำเพ็ญประโยชน์ที่สร้างสรรค์งานด้านการแพทย์และการสาธารณสุข มีผลงานดีเด่นสร้างคุณูปการยิ่งใหญ่แก่มวลมนุษยชาติ โดยมอบรางวัลแก่บุคคลหรือองค์กรทางการแพทย์และการสาธารณสุขทั่วโลก ไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา และลัทธิการเมืองปีละสองรางวัลเป็นประจำทุกปี
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานีและทรงร่วมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ประจำจังหวัดอุดรธานีที่ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โรงพยาบาลอุดรธานีโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีโรงพยาบาลกู่แก้วสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี ในการนี้ทรงร่วมฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนและกลุ่มเปราะบางในจังหวัดอุดรธานีซึ่งวัคซีนพระราชทานประกอบด้วยไฟเซอร์ หนึ่งพัน โดส ซิโนฟาร์ม สองร้อยห้าสิบ โดส ซิโนแวค สองร้อยห้าสิบ โดส และแอสตราเซเนกาที่ทางสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนำมาร่วมฉีดด้วย ทั้งนี้ด้วยทรงให้ความสำคัญด้านการสาธารณสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่เข้าไม่ถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงยังทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายพื้นที่จึงมีพระประสงค์เร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนและกลุ่มเปราะบางเพื่อลดอัตราการป่วยหนักหากมีการติดเชื้อ โดยพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งมีความพร้อมของทีมอาสาสมัครแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ สำหรับวันนี้หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานีออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดอุดรธานีสองแห่งได้แก่วัดเกศรศิลคุณอำเภอเมืองและวัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา มีผู้มารับบริการฉีดวัคซีนพระราชทานที่วัดเกศรศิลคุณจำนวน เก้าร้อยสิบสาม คนและวัดป่านาคำน้อยจำนวน สามร้อย คนในการเสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดวันนี้ได้ทรงบาทพระสงฆ์สิบรูปร่วมกับข้าราชบริพารในพระองค์และประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีในโอกาสที่เสด็จไปทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานีด้วย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารจังหวัดหนองคาย วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางด้วยกิจกรรมต้านภัยยาเสพติดและโครงการใครติดยายกมือขึ้นรวมทั้งบริการให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อน สำหรับจังหวัดหนองคายได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรม To Be Number One อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเป็นจังหวัดรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่สอง มีผลงานชมรม To Be Number One ระดับประเทศ และมีสมาชิกได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่ผู้ช่วยเลขานุการโครงการพร้อมทั้งพระราชทานคำแนะนำแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดหนองคายและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ซึ่งตลอดเวลากว่า สิบเก้า ปีการดำเนินโครงการส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้องและมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่ดี
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอรรถนิติ ดิษฐาอำนาจองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ และอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ณ ห้องรัตนจันทสรวรคุรุ วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นามเดิมว่าช่วงสุดประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสมุทรปราการ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนประชาบาลวัดสังฆราชา และได้บรรพชาขณะอายุ สิบสี่ ปี ต่อมาได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำ ด้วยความขยันตั้งใจศึกษา และปฏิบัติสมถวิปัสสนา จึงสอบพระปริยัติธรรม สอบนักธรรมได้โดยลำดับ และสอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค จากสำนักเรียนวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม หลังจากนั้นได้สานต่องานที่วัดปากน้ำ และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จวบจนมรณภาพ ซึ่งได้สร้างคุณูปการทั้งงานปกครอง งานการศึกษา งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ จนได้รับมอบหมายให้ทำงานในตำแหน่งสำคัญอาทิกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ และผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นกำลังใจแก่เกษตรกรที่เดือดร้อนจากโรคระบาดในสุกรที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดอุทัยธานี วันนี้ที่ศาลาประชาวาริน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกรในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ราชการจังหวัดและปศุสัตว์อำเภอเป็นผู้แทนเกษตรกรทั้ง ยี่สิบ อำเภอ รับมอบสิ่งของพระราชทาน ซึ่งมีเกษตรกรถูกผลกระทบ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย จำนวนสุกรถูกทำลายกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัว ที่จังหวัดอุทัยธานี ณ ห้องประชุมอาคารสอง มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกร ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายพีรพล ตันทโอภาส รองผู้ราชการจังหวัด รับสิ่งของพระราชทานเพื่อมอบแก่เกษตรกร สำหรับจังหวัดอุทัยธานี มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรขึ้นทะเบียน หนึ่งพันสามร้อยแปด ราย มีเกษตรกรได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย สุกรถูกทำลายกว่า เจ็ดพัน ตัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ